สวัสดีค่ะ มาดูดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนมกราคม สองห้าหกหก นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องการงาน ในเรื่องงานอ๋อเรื่องงานเดือนนี้ โอเคเลย คือ จริงๆแล้วชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเนาะ เดือนนี้ทำงานได้ละเอียดรอบคอบดีกว่าที่ที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็ ดูแล้วทีมอะค่ะ ทีมเพื่อนร่วมงานเนี่ย เดือนนี้จะเขาเรียกว่าทำงานกันได้ด้วยดี แล้วก็มีการแก้ไข มีการปรับปรุงการทำงานที่อาจไม่เป็นระบบ เดือนนี้จะเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดือนนี้ดูแล้วการงานดีนะคะ ต่อไป เรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องเงิน เรื่องเงินเดือนนี้ดูแล้วก็ อืม เรื่องรายจ่ายที่ ที่ เราคิดว่า มัน มันไม่มี มันอาจจะไม่มีอะค่ะ เดือนนี้มันจะมีรายจ่าย แบบที่เราไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งงบไว้อะ อะไรทำนองนี้ค่ะ เลยทำให้ อ่า เรื่องของการเงินมีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทำบัญชีรับจ่าย หรือว่าให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ โอเค ต่อไปเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ความรักเดือนนี้ ดูแล้วเป็นรักทางไกลเนาะ หมายถึงว่าไม่ค่อยได้เจอกับคู่ของคุณนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารผ่านอาจจะโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลอะไรทำนองนี้ค่ะ จะไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ แล้ว ความรักเดือนนี้ก็แอบ เขาเรียกว่าแอบแอบคิดมากนะคะ ว่าเอ๊ะแฟนเราจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ค่ะ ก็จริงๆแล้วอย่าคิดมากเลยเนาะ คิดไปก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าเกิดความไม่เข้าใจกัน แล้วก็กลายเป็นทะเลาะกันได้นะคะ ยิ่งเราไม่ค่อยได้เจอกันอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้ต่างฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคิดมาก มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าบางที เราไม่ต้องไปจ้องจับผิดกันมากอะค่ะ ไม่รู้ไม่เห็นบ้างอะไรบางเรื่องก็บางทีมันอาจจะดีกว่าความรู้สึกของเรามากกว่า กับคู่ของเรามากกว่าด้วยซ้ำเนาะ ค่ะ โอเค ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีกรกฎนะคะ เดือนนี้ดูแล้วจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องสันหลังนะคะ กระดูกสันหลัง เรื่องตั้งแต่คอไหล่กระดูกสันหลัง แล้วก็เรื่องเอว เรื่องเรื่องเข่าเรื่องขาค่ะ เดือนนี้จะดูดูแล้วมีปัญหาเรื่องสุขภาพประมาณนี้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องการยกของหนัก ให้ระวังเรื่องการ เรียกว่า เอ่อ อย่านั่งแช่นานนะคะ ให้เวลานั่งทำงานเนี่ยให้เดินผ่อนคลายบ้าง อย่านั่งนานนะคะ ถ้านั่งนานก็อาจจะไม่ให้ทำให้มีปัญหา แล้วก็ปัญหามันจะเยอะเหมือนกันนะคะหมายถึงว่ามันอาจจะเขาเรียกว่าสะสมไป แล้วก็อาจจะรุนแรงได้ในบั้นปลายที่สุดเนาะ ค่ะ จบแล้วค่ะ